โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Malbat นะครับอยู่กับเกม FREEFIRE นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็มีแนวทางหรือว่าการเล่นต่างๆนะครับมา แนะนำนะครับก็คือการเล่นเดินเกมนะครับ2-4นะครับว่าเราควรเดินยังไงนะไม่ได้ บูย่านั่นเองนะครับถ้าได้บูย่าไม่เชิงว่าแคมป์นะครับเป็นการเดินเกมที่เดินช้านะครับเล่นแบบว่าให้ชัวร์ fight ให้ชนะนะครับแล้วก็เดินให้ช้านะครับผมไม่ต้องรีบนะครับถ้ารีบเดี๋ยวเราโดนแบบว่าโดน หน้าหลังนะครับเดี๋ยวโดนหลายตี้นั่นเองนะครับผมก็ในเซต skill ที่ผมจะไปเล่นในคลิปนี้นะครับ ก็คือ ทัศยะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ไนริ แล้วก็อันโตนิโอแล้วก็ฟอร์ดสัตว์เลี้ยงจะเป็นเสือนั่นเองนะครับผม แล้วก็กล่องเสริมก็จะเป็นนี่เลยนะครับกล่องชุดเกราะนั่นเอง นะครับผมทำไมถึงเอาอันโตนิโอไปนะเพราะว่าอันโตนิโอมันจะได้เกราะนะครับอย่างถาวรครับเกราะ20หน่วยแต่ว่าในเกมเราจะได้เป็น40เลยนะครับเกราะของเรานะครับผม ในลิก็ ตั้ง ice wall เราจะได้เลือดนะครับฟื้นฟูขึ้นนะครับผมฟื้นฟูเลือดได้10หน่วยเลยนะครับผมแล้วก็ฟอร์ดนี่จะได้ HP 10 หน่วยนะครับ cooldown 20 วินะครับแป๊บเดียวเราก็ได้ใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับในการ fight นะครับผม สำหรับสัตว์เลี้ยงเสือที่ผมไปคือลดระยะเวลา effect skill ศัตรูนะครับระยะเป้าหมายของศัตรู 50% ก็คือจุดมันจะ mark แค่เราแค่แบบแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็หายนะครับผมจุด mark หรือว่าโมโคต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็กล่องชุดเกราะก็จะได้เป็นเกราะ2หมวก2นั่นเองนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมได้อัดไว้แล้วนะครับกับเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มาใหม่นะครับผมคนที่ติดตามไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ด้วย ไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราเข้ามากันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เกมนี้เราจะลงมดเฮาส์นะครับเลือกลงเมืองที่เราคิดว่าเราเล่นบ่อยแล้วก็ถนัดที่สุดนะครับรู้เหลี่ยมรู้มุมนะครับผมตอนนี้ก็มีตี้ลงทับเราด้วยนะครับผมตี้หนึ่งก็ในช่วงต้นเกมก็พยายามชนะให้ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ตัดมานะครับเดี๋ยวเราไปดู
ได้ปืนแล้ว
fight แรกกันเลยนะครับผมพยายามชนะ fight ให้ได้นะครับต้นเกมถ้ามีตี้ลงทับนะ โอเคนะครับผมก็ในช่วงต้นเกมเราก็สามารถชนะไฟได้นะครับ แต่ว่าก็เสียเพื่อนไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เราสามารถชุบได้นะครับผม
Double kill.
โอเค ตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เคลียร์เมืองเสร็จเราก็พยายามฟาร์มนะให้อิ่มเลยนะครับผมให้อิ่มให้จุกๆไปเลยนะครับผมให้จะได้มีของเล่นในท้ายเกมนั่นเองนะครับ ท้ายวงนะครับผมก็ในช่วงนี้ก็ ฟาร์มไปก่อนครับฟาร์มไปก่อนฟาร์มให้ได้ของเยอะๆนะครับฟาร์มเรื่อยๆในของปืนทุกอย่างที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็มีตัวโดดใหม่ด้วยนะครับผมในช็อตนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ผมจะเล่นยังไงนะครับผม
Triple kill. Quadra kill. Wipeout. Rampage.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์อีกตี้หนึ่งนะครับ
ขอของหน่อย
เป็นตี้เดิมนะครับ ตี้นี้ก็หมดไปเลยนะครับผม ก็เห็นได้ว่าครับ เพราะตอนที่ผมยิงตัวบนหลังคานะครับ แล้วก็มีตัวโหนสลิงมานะครับ ในเสียงผมได้ยินเสียงแล้วก็ตามนะครับ ออกไปยิง เขาเจ็บปุ๊บ ช็อตนั้นก็ตามจริงไม่ควรตามก็ได้นะครับ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ถ้าเขาดักสลิงเราแบบว่าเขายิงรอดักยิงอ่ะ เราอาจมีสิทธิ์ตายสูงได้นะครับ เมื่อกี้ผมใจร้อนไปหน่อยนะครับ ช็อตเมื่อกี้ไม่ควรทำนะครับ ถ้า แต่ยังดีนะครับที่เพื่อนตามมาทันนะครับผมก็เกือบตายเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้เล่นเกมประมาณ2วัน3วันนะครับผมก็เลย หน่อยนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคในช็อตนี้เราก็ฟาร์มของฟาร์มอะไรนะครับมีของอะไรก็แบ่งปันกับเพื่อนไปก่อนนะครับผมในช็อตนี้ ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับฟาร์มให้อิ่มนะครับฟาร์มของที่เราต้องการให้มากที่สุดแล้วก็พยายามเดินเกมเดินลายวงตามที่เราจะเดินนะครับคุยกับเพื่อนมากๆนะครับผมคุยกับเพื่อนเยอะๆนะครับว่าเราจะเดินเป็นลายไหนนะครับผมเพื่อนก็จะตามผมเป็นคนพาเดินเกมนะครับ ก็ เราก็จะเดินอ้อมเข้าวงนะครับผมนี่ผมรออ่านวงนะครับผมให้เพื่อนไปรอตรงหน้าตู้ ก็คือเราจะเดินลายฝั่งซ้ายนะครับผมเดินอ้อมซ้ายไปนะครับไปฝั่งทาง เขาเรียกว่าอะไรที่ตั้งแคมป์นั่นเองนะครับผม ก็ ในช็อตนี้ก็ เดินครับเดินช้าๆไปเรื่อยนะครับผมโอเค แล้วเราไปดูช็อตต่อไปกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็พยายามก็เดินเข้าวงกันอยู่นะครับผมโอเค ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงทุ่งหญ้าแล้วนะครับผมก็สังเกตได้ว่าพวกผมก็เดินมาพวกผมก็ยังจะฟาร์มกันอยู่นะครับก็คือเราพยายามมีถ้ามีของอะไรที่แบบมันพอใช้ได้เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบว่าเราจะต้อง fight แม่ง fight ทุก fight อะไรเงี้ยเราต้องไล่ kill คนไล่ฆ่าคนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับผมถ้าเราอยากได้ Booyah จริงๆนะครับก็คือเราต้องพยายามเดินช้าๆนะครับเดินเกมไปตามลายเดินที่คิดว่าเราสามารถเดินไปได้ที่แบบไม่เจอตี้แจมนะครับถ้าเจอก็ขอแค่เจอแค่ตี้เดียวนะครับแล้วก็พยายามรับให้ได้นะครับฝีมือเราก็ต้องมีระดับหนึ่งด้วยนะครับทุกคน โอเคตอนนี้เห็นไหมครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะก็ดูของอะไรไปเรื่อยๆก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมเพราะว่าเรามา2นะครับเรามีสิทธิ์ที่แบบตายสูงนะครับเพราะว่ามันไม่มีเพื่อนที่จะไปรอชุบเรานะครับผมเหมือนเรามา4นะอันนี้เรามา2ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตั้งแคมป์นะครับก็ ปั่นกล่องกันนะครับ ว่าเรามีเหรียญก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่า เราไม่น่าตายนะครับเพราะท้ายวงคนก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับผมก็ ปั่นกล่องกันไปเลยนะครับผมเหรียญหมดเราก็ลงไปดักคนครับที่บ้านตู้ก็คือเราไปคุมตู้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูช็อตนั้นกันเลยนะครับทุกคน ช็อตนี้ก็คือเราแบ่งยาฟ้ากันนะครับทุกคน ก็ไม่มีมันจะมียาฟ้าอีกแต่ก็ไม่มีเหรียญปั่นแล้วนะครับก็คือแบ่งกันคนละ2นะครับยาฟ้าผมถามเพื่อนว่ามียาฟ้าไหมเพื่อนบอกว่าไม่มีนะครับก็เลยแบ่งกันนะครับผมว่าผมได้มาเสียนะครับผม โอเค นี่แหละครับช็อตนี้ก็คือ เราเข้ามาตู้แล้วนะครับก็คือคุมตู้ดักศัตรูที่เข้าวงช้านั่นเองนะครับเพราะว่าเรามา2เราต้องเล่นในวงนะครับถ้าเราเล่นนอกวงมีสิทธิ์ตายสูงมากเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูช็อตกันเลยนะครับผมนะมันจะมีตัวที่ออกเข้าวงมานะครับผมพวกเราก็ยิงฟรีเลยนะครับก็มีที่อื่นยิงด้วยเราก็แบบ ชิวๆเลยครับทุกคน
Killing spree.
โอเคนะทุกคนก็นี่แหละเราไม่ต้องรีบครับเพราะว่าตอนนี้เหลือ8คนสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก็ยังมีตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมก็ มันแปลว่ามันอ้อมไปซ้ายแล้วนะครับมันอ้อมลงล่างนะครับแต่ก็โดนตี้อื่นด้วยนะครับ แล้วผมก็ยิงด้วยนะครับอยู่ตรงซากไม้นะครับผม เราไม่ต้องรีบครับเพราะว่ามันอยู่ช่วงท้ายวงแล้วเรามีโอกาสบูย่าได้นะครับเพราะว่าคนเหลือน้อยนะครับเป็นตี้เศษด้วยนะครับทุกคน ก็ชิวๆเลยครับตอนนี้เราก็รอวงนะครับรอวงบีบตอนนี้ผมแจ้งเพื่อนว่าเราไม่ต้องรีบนะครับผม เดี๋ยวรอวงบีบมาเราค่อยวงบีบตูดนะครับไล่ตูดแล้วค่อยเข้าไปนะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เราพยายามยิงไปเรื่อยครับแล้วก็ค่อยเข้าวงไปนะครับดันปิดศัตรูนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเมื่อกี้ก็แลก AR มาครับ AR หมดนะครับผม สกิดนี่ไงมีตัวมา เรียบร้อยนั่นเองเห็นไหมครับเราสามารถจับดักจับคนช้าได้นะครับ ที่เข้าวงช้าเห็นไหมครับเขาจะมาชุบนะครับเมื่อกี้เขาดิ่งมาทางบ้านตู้ตอนนี้เราก็ดันนะครับดันเข้าไปเลย โดนขวายิงนะครับตอนนี้ เพื่อนเพื่อนจะไปปิดซ้ายให้นะครับเพราะซ้ายเขาก็ถอยไปแล้วนะครับผม ตัวขวายิงผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูช็อตนี้กันเลยนะครับผมทุกคน โอเคตอนนี้เพื่อนก็ปิดตัวซ้ายได้นะครับผมก็เหลือแค่ตัวขวาตัวเดียวนะครับผมก็ยิงไปเลยนะครับ เป็นจังหวะนี้นะแล้วผมก็ดันเลยนะครับผมแจ้งเพื่อนว่าผมจะดันใส่เลยนะบอกว่าให้เพื่อนเพื่อนรอโคบให้นะครับ แล้วก็ เพื่อนบอกผมก็เลยแจ้งอีกทีว่าไม่ต้องรอโคบครับดันมาเลย ดันไปพร้อมกันตอนนี้ผมก็เข้าหลังเลยนะครับ เรียบร้อยเขาไม่มีจังหวะบูยาแล้วก็ได้บูย่าไปนะครับผมก็ได้ไป10 kill นะครับ10 elim นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับในการเดินเกมนะครับที่ผมพูดไปอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับทำคลิปนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ